เกษตรทฤษฎีใหม่จากต้นแบบศูนย์วิจัย สู่ไร่นาเกษตรกร ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่พระองค์ทรงวางรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ทรงคิดค้นแนวทางการแก้ไขปัญหาตามแนวทางพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ปัญหาหลักของเกษตรกรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือความเสี่ยงต่อสภาพดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวนในการปลูกพืช และเกษตรกรส่วนใหญ่ก็มีการปลูกพืชในระบบของพืชเชิงเดี่ยว ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานหลักการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรดินและน้ำมีประสิทธิภาพสูงที่สุด ในการนี้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 จึงได้ดำเนินการจัดทำแปลงตัวอย่างขึ้นในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุง โดยใช้พื้นที่ 18 ไร่ ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุงเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ติดริมทะเล มีลมแรงและมีน้ำท่วมขังในฤดูฝน จึงเป็นตัวอย่างที่ดีในการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อให้เป็นต้นแบบของการผลิตสำหรับเกษตรกรในการขยายผลในที่อื่นๆต่อไป
ด้วยลักษณะภูมิศาสตร์ของจังหวัดพัทลุง มีพื้นที่ส่วนใหญ่ทางทิศตะวันตกเป็นสวนยางพารา สวนผลไม้และไม้ยืนต้น ส่วนด้านทิศตะวันออกมีการปลูกข้าว พืชผัก พืชไร่ โดยมีลักษณะภูมิอากาศในฤดูฝน ฝนตกหนัก จะมีน้ำป่าไหลหลากจากพื้นที่สูงลงมาท่วมขังในพื้นที่ลุ่มและรอบทะเลสาบ แต่ในฤดูแล้งมีปัญหาการขาดแคลนน้ำ ยางพาราและข้าวเป็นพืชหลักของจังหวัดพัทลุง ซึ่งมักจะประสบปัญหาราคาตกต่ำ โครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวทฤษฎีใหม่ จังหวัดพัทลุง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 ได้ดำเนินการใน 4 กิจกรรมหลัก ดังนี้ 1. การนำพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ จังหวัดพัทลุง โดยจัดทำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มีพื้นที่ทั้งหมด 18 ไร่ แบ่งพื้นที่เป็น 4 ส่วน คือ 1. พื้นที่แหล่งน้ำจำนวน 4 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 22 ของพื้นที่ทั้งหมด เก็บน้ำได้ 13,440 ลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ โดยมีพื้นที่ปลูกพืชประมาณ 14 ไร่ นอกจากนั้นยังมีสระน้ำสำรองที่เก็บน้ำได้ 16,000 ลูกบาศก์เมตร และน้ำจากทะเลสาบที่สามารถนำมาเติมได้ในภาวะฉุกเฉิน 2. พื้นที่นาข้าวจำนวน 6 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 33 ของพื้นที่ทั้งหมด มีการวางแผนปลูกข้าวปีละ1ครั้ง ปลูกข้าวอินทรีย์พันธุ์พื้นเมือง เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวท้องถิ่น และปลูกพืชบำรุงดินในฤดูแล้ง 3. พืชผสมผสานจำนวน 7 ไร่ คิดเป็นร้อยละ 39 ของพื้นที่ทั้งหมด ใช้วิธีการปลูกพืชแบบโรงเรือน โรงเรือนผักบนแคร่ และปลูกพืชในวงบ่อซีเมนต์ เพื่อป้องกันความเสียหายจากภาวะน้ำท่วมขัง 4. พื้นที่อยู่อาศัยและปลูกพืชผักสวนครัว โดยแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ดังกล่าว ตั้งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ที่มีพื้นที่รวม 45 ไร่ ประกอบด้วย โรงผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศ โรงเพาะเห็ด และแปลงสาธิตอื่น ๆ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรอย่างครอบคลุม 2. การปรับใช้เทคโนโลยีในการผลิตพืชให้เหมาะสมกับสภาพแปลงทฤษฎีใหม่ จังหวัดพัทลุง โดยนำผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรและคำแนะนำทางวิชาการต่างๆ มาปรับใช้ในการผลิตพืชในพื้นที่ ซึ่งประกอบด้วย นาข้าวพื้นที่ 6 ไร่ และพืชผสมผสานพื้นที่ 7 ไร่ ดังนี้ 1. นาข้าว การปลูกข้าวแบบข้าวอินทรีย์พันธุ์เล็บนกปัตตานี ให้ผลผลิต 224 กิโลกรัมต่อไร่ มีรายได้สุทธิ 2,608 บาทต่อไร่ หากเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงที่ประสบปัญหาพายุฝนและน้ำท่วมเป็นประจำ พบว่าจำเป็นต้องใช้พื้นที่ปลูกข้าว 4-5 ไร่ จึงจะมีข้าวเพียงพอต่อการบริโภค 2. พืชผสมผสานเพื่อความพอเพียงในการดำรงชีพ การปลูกพืชตามหลัก 9 กลุ่มพืชผสมผสานเพื่อความพอเพียงในการใช้ประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้พบว่า ฝรั่ง มะนาว มะพร้าวน้ำหอม ไผ่ และปาล์มน้ำมัน เป็นพืชที่ทนทานต่อสภาพน้ำท่วมและลมแรง นอกจากนั้น ได้ทำการผลิตพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อกระจายพันธุ์สู่เกษตรกร รวม 20,416 ต้น นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชเพื่อลดผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมแบบต่างๆ อาทิ การปลูกผักแบบยกแคร่ การปลูกพืชในวงบ่อซีเมนต์ เป็นต้น 3. การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยี และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตร มีการจัดสภาพภูมิทัศน์ให้สวยงาม โดยพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้านการเกษตร ควบคู่ไปกับกิจกรรมอื่นๆ และปลูกพืชในแหล่งน้ำ เช่น บัวหลวง บัวสาย เป็นต้น และจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้โดยใช้หลักสูตรการปลูกพืชผสมผสานตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผลการประเมินความรู้เกษตรกรที่เข้ารับการอบรมพบว่าเกษตรกรทุกรายมีคะแนนความรู้เพิ่มมากขึ้น 4. การขยายผลการเกษตรทฤษฎีใหม่จากพื้นที่แปลงศูนย์เรียนรู้ในศูนย์วิจัยไปสู่พื้นที่เกษตรกร โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุงมีกลุ่มเป้าหมายการขยายผล คือเกษตรกรทั่วไป และเกษตรกรที่ร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 218 ราย
ครับ แต่เนี่ยผมเข้ามาร่วมโครงการไอ้กิจกรรมใหม่ ทาง สวพ.พัทลุงได้เข้ามาดูแลทางด้านพันธุ์พืชผัก เอาแหนแดงมาให้ผมได้เป็นทำเป็นอาหารปลา แล้วก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ แล้วก็ทำปุ๋ยหมักก็ได้ ความอยู่ในครัวเรือนก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าในแต่ละปีนี่ผักผมไม่ได้ซื้อแม้บาทเดียวเลย ปลูกกินอยู่ในครัวเรือน จึงได้แบ่งไปให้เพื่อนบ้าน เหลือจากเพื่อนบ้านก็เราได้เอามาขายเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว ถึงผมก็เนี่ยอยู่ก็รู้สึกว่าผมอยู่ได้แล้วนะวันนี้
กา สพพ. ก็ได้มาแนะนำในหลายๆ เรื่อง ก็มาแนะนำถึงสถานที่ที่เราจะทำเลี้ยงปลา ปลูกพืชหมุนเวียน แล้วก็คือพืชยืนต้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้ สพพ. ยังให้เมล็ดพันธุ์มาเพื่อทดลอง แล้วพันธุ์ที่ว่า สพพ. ให้มา ฉันก็แบ่งไปให้เพื่อนบ้านเพื่อทดลองกับดินที่แปลงอื่นๆ ด้วย คือ สพพ. จะให้ความรู้เรามาก ตรงนี้มันทำให้ชีวิตดีขึ้น
คือผมเนี่ยเป็นสวนมังคุด ทีนี้ผมมีรายได้เนี่ยปีนึงครั้งเดียว ผมไปศึกษาดูงานมาจากศูนย์วิจัยเนี่ย เสร็จแล้วก็มาปลูกพืชผสมผสานเพื่อให้มีรายได้ตลอดปี พอมาทำเนี่ยได้ตามที่คิด เพราะว่ารายได้เราเนี่ยจะได้อยู่ตลอด อยู่ลูกไม้ใช่ไหม เรามีรายได้ลูกไม้ แต่พอหลังจากลูกไม้เราก็มีพืชผักที่เรามีรายได้ และผมภูมิใจอยู่อีกอย่างหนึ่ง เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยเข้ามาดูแลเป็นพี่เลี้ยงนะ ผมทำงานโดยไม่ว่างเปล่านะ คือบายใจ
และโรงเรียน1โรง ได้แก่ โรงเรียนวัดชุมประดิษฐ์ ได้จัดทำโครงการอาหารกลางวัน ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมด้วยการปฏิบัติจริง เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้แนวทางของหลักเศรษฐกิจพอเพียงในรั้วโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้นำไปต่อยอด ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุง แนะนำในเรื่องของการปลูกพืชแบบผสมผสาน เรามีปลูกพืชสมุนไพรพืชรายได้ เรามีสวนยาง แล้วก็มีแปลงไม้ผลแปลงมะนาวอะไรต่างๆเนี่ยจนโรงเรียนของเรานี่เป็นโรงเรียนที่เป็นศูนย์เรียนรู้หน่วยงานต่างๆ ก็มาศึกษาดูงาน ผลผลิตที่ได้นี่เรานำไปสู่โครงการอาหารกลางวันได้ตลอดปีนะซึ่งจะลดต้นทุนในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ต้องขอขอบคุณทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุงนะที่ได้มาให้ความรู้ กับคุณครูและก็นักเรียนนะครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงพระกรุณาพระราชทานความรัก ความห่วงใย ความเอื้ออาทรแก่พสกนิกรทุกหย่อมหญ้า ด้วยพระเมตตาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงเป็นประดุจดวงประทีปส่องทางสว่างแก่ชีวิตของพสกนิกรทั้งปวง